หนึ่งดึบสองดึบใส่ป้อง ป้อง
หนึ่งดึบสองดึบอะไรคือดึบอะ
ป้อง
เล่นเร็วมาโคตรโหด
คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ป้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมวันนี้ผมจะได้ขี่วัวเร็วมะที่โหดที่สุดดีที่สุดและรัวที่สุดเดี๋ยวเราไปพบกับคลิปถือดาบ กันเลยดีกว่าครับผมไปพลังแฝงอะไรครับ
พลังแฝงของผมก็จะเป็น Curse of Death ลูกหัวธนูครับ
ลูกของธนูก็คือเพิ่ม damage ล้วนเลยแดงแปด
ใช่ครับผมเป็น full damage เลยครับ burst ชุดเดียวให้มันตุยไปเลยครับ rune ก็จะเป็น rune เจาะร้อยของออสลอตแอซาดากอนอย่างละ10 เม็ดเลยครับผมไม่มีห้อยขี้ครับเน้นแบบ full damage ไม่ต้องพึ่งโชคครับเราเชื่อมั่นในตัวเองประมาณนี้ฮะ
ขอ3ตัวที่คิดว่าเราเกลียดที่สุด
ตัวแรกคือคีร่าครับเป็นตัวป่า meta มันเล่นได้ทุกเกมอะพี่ตัวมันอเนกประสงค์อะไม่ว่าจะ draft อะไรมันก็เล่นได้คีร่าเป็นตัวที่สามารถแก้เรียวมะได้ด้วยดีก็เพราะว่าด้วย skill ของมันมีทั้ง skill โดดอมตะแล้วก็ skill จากการซีซีตอนอยู่กับสิ่งกีดขวางเนี่ยครับใช่นั่นแหละมันก็เลยล้วงยากเล่นยากมันเป็นป่า
ในกำแพง
meta แล้วเรียวมะป่ามันไม่ใช่ตัว meta พี่เล่นเอามัน <laughs> แล้วก็ตัวต่อมาเป็นฟอเรนติโนครับผมเนาะอันนี้ผมขอแบบวงเล็บไว้ก่อนเลยสำหรับเรียวมะ jungle นะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เรียวมะ
ทำไมอ่ะ
jungle เนี่ยมันไม่มี flicker ครับมันไม่มี skill หนี skill หนีของมันจะมีแค่1ดึบ2ดึบแค่นั้นเองพี่แล้วถ้าสมมติว่าเราจะไปจิ้มไอ้ฟอร์เรนใช่ป่ะโอ้โหไปจิ้มมันนี่ผมไม่เคย
ครับ
damage พันกว่าใส่ฟอร์เรนแล้วเราจิ้มมันไปแล้วเราก็ skill หนึ่งหนีอย่างเงี้ยไอ้ฟอร์เรนมันมีทั้งชิง creep ulti มาหรือว่า flicker ulti เงี้ยครับใน fight ใหญ่ๆต่อเวลาฟอร์เรนมันแปะเงี้ยครับโอ้โหไม่รอดไฟระเบิดชี้หายแน่นอนครับผมแล้วก็ตัวต่อมาเป็น Wonder Woman ได้ไหมครับอันนี้ผมจะเจอน้อยหน่อยแต่ถ้าเจอทีก็การันตีแพ้เลยประมาณนั้นครับ
วันเดอร์วูแมน ว่าแต่เจอน้อยมากเลยนะ
ใช่มันเป็นตัวเขาเรียกว่าแก้ทาง
วันเดอร์วูแมน
assassin เกือบทุกชนิดเลยไหมครับ
ใช่ครับน่าจะเป็นตัวแก้ทาง
นั่นแหละเพราะว่า เวลาผมจะ burst มันแค่กด ulti แล้วมันสวนผมตายเลย <laughs> จะพยายามพิวแต่มันเอาไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบเกี่ยวผมอะ
โอเคครับ
เนาะสามตัวหลักใหญ่ๆผมกลัวเลย
ถ้ามองจากฮีโร่อย่างนี้เรามายังไงครับกินขาดเลยไหม้
โอ โหเร็วมากินนิ่มแล้วมายกเว้นมิเลน่าครับผม
อ๋อ
<laughs> มิเลน่า
อย่างนี้แทงเสีย
เป็นแทงป้องครับผมไม่ใช่เสียครับมันต้องแบบ skill passive มันจะเป็นการฟันแบบเสียประมาณนั้นครับผมแล้ว skin เวลาที่เราจะต้องเล่นนี่ก็ต้องเป็น skin นี้นะครับไอริงซามูไรของ SNK skin นี้เลย
สวัสดีครับ
เอาเวลามันยิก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 สมจริงสุดละ
skin นี้ถือว่าส่งผลอยู่นะ
ส่งผลครับ skin นี้ดีสุดละ
มา สบายครับผมเรามีระดับเรียวมะเอ้ยเรียวมะเม็ดแดงเอ้ยยังเอาอ่ะ
ผมไม่อยากขึ้นเม็ดส้มแล้วพี่อดีตส้มเป็นยังไงผมไม่กล้าพูดตัวเองว่าเป็นเม็ดส้มแล้วเพราะว่า
ระดับ
gen อื่นนี่เขาก็โหดเหมือนกันพี่
เอาให้แบบสมกับอดีตเม็ดส้ม
โอเคครับ
ไม่เอาเม็ดมะเขือพวงนะ
<laughs> แบบอันนี้คือถ้าเราฟาร์ม blue แล้วจบล่างเนี่ยเราต้องคำนวณเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ที่เราแบบจะต้องไป gank lane ที่เราจบเลนนะครับอย่างเช่นไฮโนอย่างเงี้ยถ้าเราไป gank lane มันก่อนมันเลเวล4น่าจะไหวครับ
อ่า
ถ้ามันไม่อยู่ในป้อมแบบลึกๆนะครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะลงไปทำเลนล่างต่อเลย
ใช่เดี๋ยวเราไปทำเลนล่างครับเรามีมูราดคอยช่วยอยู่ครับ เฮ้ยวีล่ามันจะมาคีปะวะ
อุ้ยอุ้ยเวลามาเวลามาอุ้ยอุ้ยกบมา
เฮ้ยพี่ อุ้ยกบมาไหวพี่หนึ่งดึบไม่พอสองดึบแล้วกันพยายามตอดมันไปอย่างเงี้ยเราพยายามรักษาระยะครับสำหรับการเล่น Ryoma เนี่ยตอนนี้เราเลเวล4แล้วครับโอเคตอนนี้เราเก็บ
อุ้ย
skill 1เอาไว้นะครับก็โอเคอะไรไฮโนไม่ต้องถึงมือผมแล้ว <laughs> แต่มันน่าจะรีป่ะครับเราต้องไปช่วยกลางละกลางเราไม่น่าไหวแล้ว
โอ้โห
skill 1มั่วด้วย
เดี๋ยวผมไปส่องให้
อาจารย์ตัวเอง โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มัน disengage ไปแล้วพี่อุ้ยสวยครับโอ้โหโดนไฮยาเตะแต่ผม
รอ
สวยจัด
ทำอะไรไม่ได้กบมา อะไรพี่เดี๋ยวผมรอรัดเดี๋ยวผมรอรัดโอเคอ้าว
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยพี่ผมขอโทษ พี่ผมขอโทษพี่
มันมี มันเยอะไงมันต้องสี่เมื่อกี้
โอเคพี่ตะกี้เหมือนผมว่าผมทั้งแทงทั้งพันนิดนะแล้วทำไมผมไม่ได้วะพันนิดผมมันไม่คมเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวไม่เกี่ยวหรอก
เดี๋ยวมาเป็นมะเขือพวงเนี่ยป้างเนี่ยกลัวไฮโน่มันกลัวละเราพยายามอย่าไปโดน skill เอลสูแล้วกันครับ
อุ้ยแต่เหมือนจะเป็นเอลสูป่าเอลสูป่า
โอ้เอลสูเปล่าคลิปถือดาบโดนเอลสูป่าลาดมังกรจะรั่ว
อันนี้ไม่สามารถตัดออกได้ครับ ล่วงแน่นอนนะ
โอ้ยโอ้ยมันฟิกรวบไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไหววีล่าของทำไว้หมดแล้วก็เปิ้ลโอ
อุ้ย สวยจัดสวยจัด
นี่เรียหลัง
เคไม่เป็นไรแต่ตะกี้โอ้ยตอนนี้ผมเหมือนว่าจะแยะผมแยกแยะอะไรไม่ออกแล้วพี่ผมกำลังจะแยกแยะไม่ออกแล้วพี่โอ้โหหมามันเอาหมดเลยก็แจ้ไปหนึ่งทีไม่เป็นไรพี่
เรียแตกจุดเรียแตก เรียนตีนะเรียนตีนะ ไป
ขอบคุณ carry ที่สังเวยชีวิตตัวเองครับเนี่ยไฮยาเตะเนี่ยถ้ามันไม่ระวังตัวมันก็โดนผมนะครับผมเนาะถ้ามันห่วงโป๊เนี่ยครับแจ้ไปหนึ่งที
สวย อืม
แล้วก็โอ้โหมันไม่ตายพี่
เฮ้ย โอ้
damage ขาดนิดนึง
ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เนี่ยมันต้อง buff Ryoma ป่ะพี่
เอลสูไปเลส
Moowan ต้อง buff แล้ว
จริง
สูไปเลสสูไปเลสเอลสูไปเลสมีอันติเดี๋ยวรอมีอันติ
โอ้ยโอเคครับผมนี่
มึงใครเนี่ย
โอ้โหมันมีกบอะไม่เป็นไรพี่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 หมา
อุ้ย มีบิ๊กอยู่
หลบโอเค เราเจออะไรก็เวทให้หมดครับตอนนี้
ทำไมเราถึงเวทได้ครับ
เพราะว่ามีพี่ Moowan อยู่ประมาณนี้ครับ
<laughs> เฮ้ยตรงกลางโดนพี่ตรงกลางโดนพี่
มันกลัวทุกสิ่งที่มีอาญาครับปั้งไปหนึ่งทีโอเคได้มาหนึ่งตัวแล้วก็เบิ้ลกบโอเคกบตอนนี้มันไม่น่ารอดแล้วพี่แต่ทำไมมันวิ่งไวจังวะพี่แต่ก็ไม่เป็นไรก็เสียไปหนึ่งก็เสียไปหนึ่งทีชิว
เละหมดแล้วสับเหี้ยละเอียดขนาดนี้
แล้วถ้าเรามี Broken Spear ครับเราจิ้มไข่ยิกยิกยิกไข่เราก็เบิ้ลตุยหมดเลยครับถ้ามันแบบไม่
อ่า
stun ผมก่อนนะหรือว่าแบบทำให้ผมเสียจังหวะ
แต่ซีซีเขาน้อยนะตอนเนี้ย
โอเคเกมนี้ซีซีเขาน้อยแพ้ก็หอนไปพร้อมกันเลยพี่
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีพลาด
เนี่ยหมามันพยายามที่จะกันหมามันพยายามที่จะกันแต่ก็เล่นไม่ได้ครับฝั่งตรงข้ามมันมีกบอยู่นะโอ้ยไฮยาเตะเน้นเคลียร์ป้อมโดนนะปัง
โอ้โห
พี่อุ้ยกลัวให้มันเจ็บๆไปก่อนพี่ให้มันเจ็บๆไปก่อนเอาเลล่างเราไปแล้วพี่เอ้ยเฮ้ยไหวอะเนี่ยหนึ่งดึบสองดึบใจปัง
เลนพังทุกเลนเลยว่ะ อุ้ยสวยจัด
เนี่ยไฮโน่ไปแล้วไฮโน่ไปแล้วพี่เรา slow กบเรา slow กบแล้วเราเล่นเรื่อยๆหนึ่งดึบสองดึบโอเคไหวอยู่นะตอนนี้มันเหลือใครบ้างพี่ข้างล่างอ่ะไม่น่ามีอุ้ยมีหมา
โอ้โห เฮ้ย
อุ้ยไหวชิวพี่ไหวโอเคเรามีอาญาคอยช่วยอียู่เรามีพี่
อ
Moowan คอยช่วยอยู่
ใช่ใช่พี่เมื่อกี้ลั่นเลยลั่นวีกเลย
เลือ ดผมเหลือ 2,000 นี่ก็ไหวอยู่พี่เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะเราหลีเลือดได้เลยพี่
อ่า
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้คีปมันตีป้อมไปครับ
อยู่ได้ยาวๆเดี๋ยวนี่คือ step อะไรนะ step กอเด็กกอป่ะ
เชิงกอเขาเล่นกัน
ไม่ใช่ครับโอ้โหผมมากสุด Immortal 105 ดาวพี่
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้โห
<laughs> ผมแค่ 105 ดาวเองพี่โอเค
ไม่เยอะเกินอ่ะ ร้อยห้าดาวเยอะจัดอ่ะ
มันไม่เยอะเลยพี่นิดนึงนิดนึงนิดนึงบ้านเดี๋ยวเราก็เล่นกลางกันต่อเลยครับ เอลสูเน้นๆโอ้โหไอ้กบมันอยู่ในพุ่มตะกี้เรามองไม่เห็น นี่ไฮโนป้างเนี่ยนะมันกลัวแล้วโรเบิลมันตายได้เลยเนี่ยคน
แม่ โอ้โหแรงมาก
เอายังไงดีเหลือเอลสูเราอุ้ยเอลสูโดนจุ๊มเม่งไปแล้วป้าง ไหว
โดนโดนโดนฮายาโดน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 
โดนโอเคแต่มันมีกบพี่หนึ่งดึบไม่พอแล้วก็แจ๊ไปหนึ่งทีสองดึบหนีโอเคมันเสียล้างไปแล้วพี่
สวยจัด โอ้ยังเอาอ่ะตอนนี้ฆ่าไปหกแล้วอ่ะ
สกอร์10ผมไปแล้ว8ผมขาดไป2ตัวได้ยังไงใครเอาไป
มีผมอะแอบไปเอาตัวหนึ่ง
อ๋อ โอเคครับ <laughs> โอเคจังหวะนี้เราก็ฟาร์มก่อนนะ6 นาที stack ฟาร์มเลยยังไม่เต็มเลยพี่ยัง22 stack อยู่เลย เฮ้ยไหวนะไฮยาเตะมันเน้นก็โดนนะรอมันแดดโอ้มันเล่นอะไรอ่ะพี่เอ้า
เอ้า
โอ้ยังอ่ะ
มันโลกกับมันโลก
มันโลกพี่เหมือนวีล่าเราเอ้าเอลสูนี่โอเคลาดเลสเอลสูได้แล้วตอนนี้เราระวังแค่หมาครับหนึ่งดึบไม่พอหนึ่งดึบไม่พอโอเคติดคือเอ้ยพี่ช็อตนี้ตัดออก
สวย
<laughs> เฮ้ยพี่ช็อตนี้ตัดออกโอเคกบเหมือนว่าจะรวบไปแล้วก็
หลอกล่อหลอกล่อ
ไม่เป็นไรมันโอ้โหทำไม flicker มันเยอะจังแป๊บนึงนะพี่เอ้ยไฮโน่มัน dash ไปแล้วนี่เอลสูก็เน้นซูมอยู่ก็หนึ่งดึบสองดึบใส่ตามโอเค
โอ้ย
ไหวนะพี่ไหว เราว่าเราเล่นบนกันต่อเลยนะถ้าเอลสูมันดันทุลังซูมก็โดนนะเนี่ยนะปัง
โอ้
อุ้ยหายไหวป้าพี่เดี๋ยวเราตีดักแล้วก็เป็นงานกันดีกว่าเกมนี้
ย โอ้ แทงโคตรแรง
ถ้าเกมตามมันจะคนละอีกบริบทครับ <laughs> พี่หมูหวานแบบสะดุ้งแน่หลักการขึ้นบ้านของผม
<laughs>
อันนี้แบบเอ้ยอันนี้ผมจะโดนทัวร์ลงไหมพี่โต
ยังไง
ผมชอบปล่อยกลาง
ปล่อยกลางเหรอเฮ้ย
<laughs> ผมปล่อยกลางแล้วใส่มันเลยอ่ะ แบบไฟเดียวให้มันจบๆเนี่ยหนึ่งดึบสองดึบใส่เป้าเนี่ยประมาณนี้อ่ะพี่แบบแล้วเราออกกลางแล้วเราก็จบบ้านเลยอ่ะพี่จบแบบว่องไวอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งดึบสองดึบป้างโอ้โหเกือบนิดนึงพี่
เฮีย โอ้ เฮ้ย โอ้โห
นิดนึงไม่เป็นไรถ้าให้นงมันกันบ้านก็ป้าง แล้วก็เปิ้ลเลยโอเคมันเสียอันติแล้วพี่มันเสียอันติแล้ว
เย้สเต็ปว่ะ
ไหวนะไหวนะ เราจะใส่มันต่อหรือเปล่าพี่หนึ่งดึบไม่พอสองดึบป้าง
โอ้โห
หายไปเลยว่ะพี่ไหวนะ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 เราชิวๆแล้วหนึ่งดึบไม่พอสองดึบป้าง โอ้โหหายเลยป่ะเราเนี่ยที่ผมปล่อยกลางก็ มันจบไวอะพี่ไหวใช่ป่ะพี่
ทำไมมันง่ายจังอ่ะ
มัน จบไวนี่ไหวไหมพี่เฮ้ยไหวนะไหวนะเอ้ยเราว่าเรา
ไหวชิว
จบบ้านให้เกียรติฝั่งข้ามดีกว่าโอเคประมาณนี้ละกันพี่หมูหวาน
โอ้
ประมาณนี้ครับ
ไม่ประมาณนี้อ่ะโอ้โหโคตรโหด
มันเกมนำพี่ก็แบบเป็นเกียรติมากพี่ Moowan
Ryoma ไม่ใช่เม็ดมะเขือม่วงเว้ยเม็ดแดงว่ะไอ้ดู
ครับผม
โคตรเอาอ่ะ damage เกือบ50 เปอร์เลยนะเพื่อนร่วมทีมไม่ต้องทำอะไรพูดถึงเกมเมื่อกี้หน่อยเกมเมื่อกี้ทำไมเราถึงโหดขนาดนี้อ่ะ
มีพี่หมูหวานแล้วก็ทุกๆคนคอย support ให้ด้วยครับ Ryoma สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือความมั่นใจจากเพื่อนร่วมทีมครับผมถ้าเพื่อนร่วมทีมเราชงดียังไง Ryoma ก็เล่นได้ครับ Ryoma ไม่สามารถแบกด้วยตัวคนเดียวได้พี่
โอ้โหแต่เมื่อกี้ไม่ได้ชงเลยนะเมื่อกี้นั่งดูอย่างเดียวเลยการที่เราจะเล่น Ryoma เนี่ยมันต้องมีอะไร
โหถ้าจะเล่น Ryoma แล้วโหดอย่างนี้พี่อย่างนี้เลยเราต้องดูช่องคลิปถือดาบไง1ดึบ2ดึบเซ่ปัง
เย้
ประมาณนี้พี่
เดี๋ยวผมจะไปเปิดดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปนั่งจิ๊ก
ครับผม
ตาม งั้นฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ก็สามารถติดตามครีปถือดาบได้2ช่องทางใหญ่ๆเลยนะครับผมเลยก็คือ1ใน YouTube นะครับผมครีปถือดาบเลยจะเป็นการลงคลิปยาวแล้วก็คลิป short ไว้ดูเล่นๆนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างที่2 เลยก็คือ
ครับ
TikTok นะครับผมเนาะฝากติดตามครีปถือดาบด้วยครับครีปถือดาบ live stream ทุกวัน 10 โมงถึงบ่ายโมงแล้วก็1ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม
โอ้ยนี่คือ stream 2เวลาเลย
ใช่ครับ
ขยันจัด
โอ้ไม่ใช่ใครอย่างนะลูกเพจเขาอยากจองคิวเล่น
ถ้าเข้าไปดูช่องคลิปถือดาบนี้จะได้เห็นตัวอื่นไหมครับนอกจาก Ryoma
เอ้ยไม่มีครับ Ryoma 100%เลยมาดูยิกๆก็เพียงพอนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับยินดีครับ